สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง CARTOON MAN และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวประวัติของวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือพลเรือโท มังกี้ ดี การ์ป ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง CARTOON MAN ด้วยนะครับ มังกี้ ดี การ์ป เกิดวันที่ สอง พฤษภาอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ส่วนสูง สองร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด F บ้านเกิดอีทบู ความสามารถในการใช้ฮาคิของการ์ป การ์ปนั้นสามารถใช้ฮาคิสังเกตและฮาคิเกาะได้ อาหารที่ชอบก็คือข้าวเกรียบเซมเบ้และแกงกะหรี่ เปิดตัวของการ์ปนะครับ เราจะเห็นอยู่ในหน้าปกมังงะตอนที่ เก้าสิบสอง เท่านั้นนะ แต่เรื่องราวแอนิเมะเนี่ยจะอยู่ในตอนที่ หกสิบแปด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยการ์ปเนี่ยได้โดนมอร์แกนมือขวานฟันเข้าไปเต็มๆเลย ไอ้นี่คือการเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการของการ์ปนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดตัวอย่างเป็นทางการตาม Vivre Card จริงๆเนี่ยจะอยู่ในตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสอง เล่มที่ สี่สิบห้า นะครับ ในภาค Water Seven นะครับ เราจะเห็นว่าการ์ปเนี่ยได้พังบ้านไปชกลูฟี่นะครับ จนลูฟี่เนี่ยร้องเจ็บเลย และซันจิเองเนี่ยก็ถึงกับงงนะครับ แล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าแค่หมัดทำไมได้ผลกับยาง และตอนนั้นเนี่ยปู่การ์ปเองก็พูดแบบประโยคเท่ๆขึ้นมาว่ากำปั้นแห่งรักเนี่ยไม่มีทางป้องกันได้หรอก ตอนนั้นเนี่ยลูฟี่เองก็ได้บอกกับกลุ่มของตัวเองว่าห้ามยุ่งกับคนคนนี้เด็ดขาดนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราจะเห็น skill การต่อสู้ของการ์ปนิดหน่อย การ์ปเองเนี่ยจะมีลูกก็คือมังกี้ ดี ดากอนนะครับ แล้วก็มีหลานเป็นลูฟี่ หลานแท้ๆนะ แต่ว่าหลานอีกคนนึงก็คือโปรโตกัสดีเอสซึ่งเป็นลูกของโรเจอร์นะครับ ชีวิตในวัยเด็กของการ์ปเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกเปิดเผยนะครับ แต่ว่าถ้าย้อนอดีตกลับไปเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้วในมังงะตอนที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เราจะรู้เรื่องราวของการ์ปจากปากของเซนโงคุนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเซนโงคุได้พูดเรื่องราวของการ์ปให้กับทหารเรือฟังนะครับ การ์ปเองเนี่ยได้ต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดที่มีชื่อเสียงในเวลานั้น นั่นก็คือกลุ่มโจรสลัดร็อค กลุ่มโจรสลัดร็อคในเวลานั้นเนี่ยเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นกลุ่มโจรสลัดที่โหดร้ายนะครับ สามารถฆ่าพวกเดียวกันได้เลยนะครับ มีผู้นำคือร็อคดีซีเบกนะครับ แล้วก็หลักๆที่เราจะเห็นลูกเรือของเขาก็คือหนวดขาวบิ๊กมัมไคโดเป็นลูกเรือของเขา และการ์ปเองเนี่ยต่อสู้ชนะในศึกนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชื่อเสียงการ์ปเนี่ยก็โด่งดัง และการ์ปเองก็ได้สมญานามว่าวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือโดยทันทีนะครับแต่ทหารเรือส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องราวนี้นะครับ จนเซนโงคุเนี่ยเขาได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ์ปเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องนี้มากนะครับ เพราะว่าเหตุผลข้อแรกคือเขาได้ร่วมมือกับโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ เหตุผลข้อที่สองคือเขาต้องปกป้องเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็พวกทาส ทหารเรือถึงกับงงเลย พอบอกว่าปกป้องเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็ทาส แล้วก็มีกลุ่มทหารเรือได้ถามเซนโงคุไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอในการปกป้องเผ่ามังกรฟ้า แต่เซนโงคุเนี่ยก็ได้ตอบไปว่า การ์ปเนี่ยเขาไม่ได้มีอุดมการณ์อย่างนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมเชื่อว่าการ์ปเนี่ยจะไม่ชอบพวกเผ่ามังกรฟ้านะครับเพราะมันจะมีฉากฉากหนึ่งนะครับในอนิเมะตอนที่ แปดร้อยแปดสิบสาม ในงานประชุมริเวอรี่ราชาอาณาจักรโกอาเนี่ยบ้านเกิดของการ์ปนี่แหละนะครับได้พูดกับการ์ปให้ใช้เส้นสายให้เขาเนี่ยเข้าไปเป็นเผ่ามังกรฟ้าแต่การ์ปเองก็ได้ตอบกลับไปว่าอยากเป็นพวกสว่างนั่นเลยนั่นแสดงว่าการ์ปเองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบเผ่ามังกรฟ้านะครับเพราะว่าการ์ปเองเนี่ยเรียกเผ่ามังกรฟ้าว่าพวกสวะแล้วก็เซนโงคุก็ได้พูดอีกนะครับว่ามันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งแหละที่การ์ปปฏิเสธการเลื่อนยศมาโดยตลอดเพราะว่าถ้าเลื่อนยศจากพลเรือโทไปพลเรือเอกเมื่อไหร่นะครับก็จะได้รับใช้เผ่ามังกรฟ้าเต็มตัวนะครับแต่การ์ปเองเนี่ยก็ไม่อยากที่จะรับใช้เผ่ามังกรฟ้าการ์ปเองเนี่ยก็เลยปฏิเสธการเลื่อนยศมาโดยตลอดนะครับและในอดีตของการ์ปเนี่ยเขาก็ได้ไล่ล่าเหล่าโจรสลัดทั้งหลายที่มีชื่อเสียงในเวลานั้นนะครับอย่างโกดีโรเจอร์เนี่ยก็เคยพูดไว้นะครับว่าการ์ปเองเนี่ยไล่ฆ่ากันกับโรเจอร์เนี่ยจนจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับในช่วงชีวิตสุดท้ายของโรเจอร์เนี่ยโรเจอร์เขาก็ได้ขอให้การ์ปเนี่ยดูแลลูกของเขานะครับที่กำลังจะเกิดมาณตอนนั้นเนี่ยการ์ปเนี่ยก็ลำบากใจนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องรับดูแลเพราะว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยยังไม่มีความผิดอะไรนะครับเขาก็ได้ดูแลลูกของโรเจอร์นะครับที่ชื่อว่าเอสนะครับร่วมกันกับหลานของเขานั่นแหละให้อยู่ด้วยกันก็คือเอสมาก่อนแล้วก็ลูฟี่มาทีหลังนะครับแล้วการ์ปเองเนี่ยก็วางแผนวางเป้าหมายให้หลานทั้งสองคนเนี่ยเป็นทหารเรือนะครับแต่สุดท้ายนะครับหลานทั้งสองคนก็เป็นโจรสลัดทั้งคู่แล้วก็ในสงครามมารินฟอร์ดนะครับการ์ปเองก็มีบทบาทในการต่อสู้อยู่เหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าการ์ปได้ชกเมาโก้แล้วก็จีซัสเบอร์เจตนะครับแล้วเขาก็กำลังจะชกลูฟี่นะแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะชกหลานรักของตัวเองได้เราจะเห็นเลยว่าการ์ปเนี่ยก็มีบทบาทมี moment ในการรักครอบครัวเหมือนกันนะครับถึงแม้ในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยเขาเป็นทหารเรือแล้วก็อยู่ในจุดที่สูงนะครับไม่สามารถช่วยเหลือเอสได้นะครับแต่เราจะเห็นฉากหนึ่งก่อนที่เอสจะโดนประหารเนี่ยการ์ปเองเนี่ยเขาได้นั่งคุยกับเอสแล้วเขาได้ร้องไห้ ที่เอสเนี่ยไม่ได้เลือกเส้นทางที่เขาวางไว้นะครับแล้วก็ตอนที่เอสตายเนี่ยการ์ปเองเนี่ยก็กำลังที่จะไปฆ่าอาคาอินุนะครับแต่ตอนนั้นเองก็ได้ถูกจอมพลเซนโงคุนะครับขวางไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยอาคาอินุเนี่ยเละแน่นอน แล้วก็หลังจากเหตุการณ์มารินฟอร์ดนะครับการ์ปเองก็ได้ลาออกจากกองทัพเรือนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างคองเนี่ยก็ขอการ์ปไว้นะครับให้การ์ปยังคงอยู่ในกองทัพเรือแต่ให้ช่วยฝึกฝนเหล่าทหารเรือหนุ่มต่อไปหลังจากฉากนั้นการ์ปก็กลับบ้านเกิดนะครับไปที่อีทบูหมู่บ้านฟูซานะครับที่เอสแล้วก็ลูฟี่เนี่ยเติบโตมาแล้วก็ได้ปักป้ายว่าพื้นที่นี้อยู่ในการดูแลของพลเรือโทการ์ปศูนย์ใหญ่กองทัพเรือนะครับก่อนที่จะโดนดาดันต่อยไปแต่ตอนโดนดาดันต่อยเนี่ยการ์ปก็ไม่ได้สู้นะครับฉากนั้นเนี่ยจะเป็นฉากที่ถือว่าซึ้งเหมือนกันการ์ปเองเนี่ยก็ดูแล้วก็เสียใจเหมือนกันนะครับที่ไม่สามารถที่จะช่วยเอสได้เขาก็ไม่ได้ตอบโต้ดาดันไปในฉากนั้น และต่อไปนะครับก็คือประวัติการต่อสู้ของการ์ปนะครับที่ผมได้รวบรวมมานะครับหลักๆผมจะรวบรวมมาจากเนื้อเรื่องหลักนะครับไม่ได้รวม The Movie นะการต่อสู้ของการ์ปนะครับการต่อสู้แรกตามไทม์ไลน์เลยก็คือการต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดร็อคเมื่อ สามสิบแปด ปีก่อนนะครับและในศึกนั้นเนี่ยเขาได้รับชัยชนะไปนะครับแต่ตรงนี้ผมไม่ขอพูดรายละเอียดนะครับเพราะว่าผมได้พูดไปในก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ฉากที่ต่อสู้กับดอนชินเจานะครับตอนนั้นเนี่ยการ์ปเองก็ได้บอกว่าก่อนที่เขาจะมาต่อยดอนชินเจาเนี่ยเขาได้ซ้อมต่อยภูเขาแทนกระสอบทรายนะครับแล้วก็ภูเขาตอนนั้นเนี่ยแหลกไปแปดลูกแล้วฉากต่อมาอีกก็เป็นฉากการขว้างลูกปืนใหญ่นะครับใส่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่วอเตอร์เซเว่นซึ่งฉากนั้นเนี่ยจะเรียกว่าต่อสู้ได้ไหมก็ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าถ้าต่อสู้จริงๆเนี่ยยังไงเนี่ยกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับเพราะว่าในเรือลำนั้นเนี่ยก็มีทั้งพลเอก อาโอคิอยู่ด้วยก็เหมือนกับเป็นการแบบหยอกหยอกหลานตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ในฉากสงครามมารินฟอร์ดนะครับเขาได้ต่อยเมาโก้นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเมาโก้เนี่ยกำลังบินไปจะไปช่วยเอสจากการโดนประหารนะครับแต่การ์ปเนี่ยก็ได้มาต่อยเมาโก้ก็เลยร่วงลงไปเลยและในอีกฉากฉากหนึ่งในสงครามมารินฟอร์ดก็คือการ์ปเนี่ยได้ซัดจีซัสเบอร์เจตร่วงลงไปตอนนั้นเนี่ยหนวดดำกำลังต่อสู้กับจอมพลเซนโงคุอยู่นะครับแต่ว่าจีซัสเบอร์เจตเนี่ยเข้ามาแทรกนะครับกำลังที่จะไปต่อยจอมพลเซนโงคุนะครับแต่ก็ได้โดนการ์ปเนี่ยซัดร่วงลงไปนะครับเราจะเห็นฉากต่อสู้ในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยอยู่สองฉากแล้วก็อีกฉากหนึ่งนะครับเป็นการพูดถึงการ์ปนะครับในสงครามมารินฟอร์ดว่าการ์ปเนี่ยเคยต่อสู้กับราชสีห์ทองคำชิกินะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยร่วมมือกันกับเซนโงคุนะครับจัดการราชสีห์ทองคำชิกิที่มารินฟอร์ดนี้มารินฟอร์ดเนี่ยนะตอนนั้นที่ต่อสู้กันกับราชสีห์ทองคำชิกิเนี่ยก็โดนถล่มไปครึ่งหนึ่งมันจะมีบอกในภาค The Movie นะครับก็ไปหารับชมกันนะครับแล้วก็เรื่องราวในการต่อสู้ของการ์ปที่ผมได้รวบรวมมานะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับแล้ววันนี้ก็จบไปสำหรับข้อมูลเรื่องราวประวัติของวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือพลเรือโทมังกี้ ดี การ์ปถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ